ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยมีโปรแกรมพบกับทีมชาติสิงคโปร์และการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่ ห้า ทีมชาติไทยพบกับศรีลังกา โดยก่อนการฝึกซ้อมจู๊ด ซุ่นทรัพย์ เบลล์เปิดใจกับการมารับใช้ทีมชาติไทยในครั้งนี้ ผมได้รับข้อความจากคนใกล้ตัวว่ามีชื่อติดทีมชาติไทยในครั้งนี้ ซึ่งพอผมรับทราบผมก็ตื่นเต้นมาก แล้วส่งข้อความหาแม่และคนอื่นๆในครอบครัวว่าผมดีใจ เป็นเรื่องที่ดีในเส้นทางอาชีพการค้าแข่งของผม ที่ผมจะได้โชว์ผลงานเพื่อตัวเองในอนาคตเป็นเรื่องที่ดี ที่ผมได้เป็นตัวแทนในการแสดงความสามารถ ส่วนเป้าหมายของผมคือเป้าหมายเดียวกับทุกคนในทีม คืออยากเก็บชัยชนะในเกมอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์ในครั้งนี้ และหวังว่าจะเป็นผลดีต่อเกมถัดไป ที่จะพบกับศรีลังกา นี่คือเป้าหมายระยะสั้น ส่วนเป้าหมายระยะยาวก็เหมือนกับทุกคนไม่ว่าตัวผมสตาฟและเพื่อนร่วมทีม รวมไปถึงแฟนบอลทุกคนว่าจะเข้ารอบต่อไปของฟุตบอลโลกให้ได้ ผมอยากแสดงผลงานของตัวเองออกมาให้ดีที่สุดเพื่อรักษาความต่อเนื่องและเก็บชัยชนะเพื่อไปให้ลึกที่สุดในทุกรายการ ผมคิดว่าระดับการเล่นฟุตบอลของผมที่ผ่านมามีความแตกต่างในแต่ละสโมสร ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนกับเชลซีและสเปอร์ และได้ไปเล่นฟุตบอลลีกสเปน ทุกที่มีความแตกต่างลีกสเปนเน้นเรื่องเทคนิค ทุกคนมีความสามารถทักษะการเล่นฟุตบอลที่ดี ส่วนลีกทูกับกิมบี้ก็มองว่าเป็นฟุตบอลที่เล่นกันเน้นไปที่การปะทะ เพราะต้องเจอผู้เล่นตัวสูงใหญ่มากมาย แข็งแรงมีความเร็วในการเล่น เรื่องระดับมีความแตกต่าง ผมได้ซ้อมกับทีมชาติไทยครั้งแรกเมื่อวาน ก็ยังตอบอะไรไม่ได้มาก แต่เท่าที่ดูในแคมป์ทีมชาติ แต่ละคนในทีมมีความสามารถใกล้เคียงกับฟุตบอลสเปน พละกำลังสภาพร่างกายมีความแข็งแรงพอสมควร